สวัสดีครับ วันนี้ Vocab Fanclub จะนำเสนอ IELTS Writing ใน Task 2 นะครับทำยังไงที่จะเพิ่ม band ให้ได้คะแนนสูงๆใน IELTS Writing นะครับ เหมาะอย่างยิ่งเลยสำหรับคนที่กำลังเตรียมตัวอยู่ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีให้ Writing ได้คะแนนเยอะหน่อยเนี่ยบางคนอาจจะตั้งเป้าไว้ที่ 6 นะครับใน Writing หรืออาจจะ 6.5 หรืออาจจะ 7 ก็ได้ คราวนี้เรามาดูในจุดที่เป็นจุดใหญ่ๆ ในการเพิ่มคะแนนเลยดีกว่านะครับ Writing ถ้าเป็น Academic นะ มันจะมีสอบแบบ Academic กับ General นะครับ ใน Academic เนี่ยก็ยังถูกแบ่งเป็น Task 1 กับ Task 2 ใน Task 1 เนี่ยจะเป็นการเขียนเพื่อบรรยายกราฟ แล้วก็ข้อมูลตัวเลขต่างๆ ตรงนี้ครับ ใน Task นี้เขาจะให้คะแนนน้ำหนักคะแนนอยู่ที่1ส่วน3แต่ใน Task 2 ครับ เป็นการเขียนเรียงความหรือ Essay เขาให้น้ำหนักคะแนนไว้ที่2ส่วน3เห็นไหมครับ มันมากกว่ากันตั้งเยอะเลย เพราะฉะนั้นเราต้องโฟกัสที่ Task 2 เป็นพิเศษนะครับ ชนิดที่ว่าบางทีเข้าห้องสอบนี่เริ่มต้นเขียน Task 2 ก่อน ก็น่าจะดีกว่านะครับโฟกัสที่ตรงนี้มากๆ แล้วก็ Task 1 ก็อย่าไปทิ้งนะครับ มันก็จะเป็นส่วนที่ช่วยเสริมคะแนนได้เหมือนกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ให้ความสำคัญเยอะๆกับ Task 2 เลยนะครับ ฝึกเยอะๆเลย ตรงนี้ทีนี้มาดูครับ มาดูหัวข้อเราจะเรียนกันวันนี้ เนื่องจากมันจะต่อเนื่องจากคราวที่แล้ว ก็คือเป็น topic ประเภทพวกแบบ problems ทั้งหลายนะครับ ก็เป็นได้หลายอย่างเนาะ อาจจะเป็นปัญหาทางสิ่งแวดล้อมนะครับ ปัญหาทางด้านการศึกษา ปัญหาทางด้านสังคม ปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ ก็เป็นไปได้หลายอย่างเนาะ คราวนี้ครับลักษณะโจทย์เนี่ย ถ้าใครอยากเพิ่มคะแนนนะครับ ต้องมาดูดีๆนะครับว่าเขาถามอะไร ห้ามตอบแล้วหลงประเด็นไปนะครับ เขาถามอะไร เช่นว่าเขายกตัวอย่างคือเขาระบุปัญหามาให้ แล้วเขาถามหาสาเหตุ สาเหตุก็คือ cause หรือ causes ตรงนี้แหละ ถามหาสาเหตุ สาเหตุปุ๊บก็ไปถามหา solution solution คือทางแก้ปัญหา นี่ออกไหมครับ เป็นทางแก้ปัญหานะครับ แต่ว่าทีนี้บางครั้งเนี่ย บางครั้งเขาอาจจะไม่ได้ถามโดยมุ่งเน้นไปที่สาเหตุ อาจจะมุ่งเน้นไปที่ effect ก็คือผลกระทบหรือผลลัพธ์ คือระบุปัญหามาให้ แล้วถามว่าปัญหาเนี่ยมันไปส่งผลมันไปเอฟเฟกยังไงต่อ มันมีเอฟเฟกยังไงบ้าง สังเกตนะครับ มันจะไม่ได้มุ่งเน้นไปที่ cause แล้วนะครับ ถ้าตอบผิดนี่จะหลงทางไปไกลแล้วก็เสียคะแนนไปเยอะมากนะครับ บางคนก็จะมองปัญหาตัวเองไม่ออกด้วยว่า อ้าว จริงๆ เราตอบแล้วมันไม่ค่อยตรงคำถามนะ อย่างนี้นะครับ คราวนี้ครับ ไม่ว่าจะถามโดยมุ่งไปที่ causes หรือมุ่งไปที่ effect เนี่ย สุดท้ายแล้วยังไงซะ เขาก็จะต้องถาม solution เพราะการถาม solution เนี่ยเป็นการวัดไอเดียของเราด้วยครับ เป็นการวัดทั้งไอเดียเรื่องความคิดเห็นด้วย มันก็เลยสำคัญตรงที่ว่าเราควรมารู้ศัพท์ รู้คำศัพท์นะครับ ว่าถ้าจะพูดถึงเรื่อง solution เนี่ย เราจะมีคำไหนบ้างที่เราจะใช้ได้ วันนี้ขอนำเสนอคำนี้ครับคำว่า curb ครับ หมายถึงหยุดยั้งหรือยับยั้งครับ ชอบใช้บ่อยๆในการพูดถึงการแก้ปัญหาก็คือ ยับยั้งปัญหาหรือหยุดยั้งปัญหานั่นเองนะครับ หยุดยั้งหรือยับยั้ง เป็นคำที่เพราะอีกคำหนึ่งนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยพื้นๆเนาะไม่ใช่คำที่แบบ common มากไม่ใช่นะครับ ลองเอาคำนี้ไปใช้ครับ ทีนี้ ก็จะมีการทวนคำที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นประโยชน์กับน้องๆทุกคนที่เตรียมสอบอยู่ดูนะครับ เรามีการพูดถึงคำว่า address ไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ เป็น address the problem ก็หมายถึงการแก้ปัญหาได้ ดูคำว่า tackle ครับ tackle ก็คือการจัดการกับปัญหาคือการแก้ปัญหาได้ พอนึกถึง tackle พี่จะนึกถึงอีกคำหนึ่งเลยคือคำว่า combat combat ก็คือเหมือนต่อสู้กับปัญหาก็คือแก้ปัญหานั่นแหละนะครับ หรือคำนี้ครับคำนี้ก็เพราะครับ to resolve resolve คือสลายปัญหาก็คือแก้ปัญหานั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเราไปใช้คำง่ายหน่อยมันอาจจะเป็นคำว่า deal with อย่างเงี้ยมันก็ไม่ผิดนะครับ แต่มันอาจจะเป็นคำที่เราไม่ค่อยได้คะแนนมากจากจุดนั้นนะครับ อ่ะทีนี้วันนี้จะเสนออีกชุดหนึ่งแล้วเป็น synonym ด้วย ลองดูชุดนี้นะครับ ที่สามารถใช้กับการแก้ปัญหาได้ด้วย ลองดูคำนี้ครับคำว่า reduce reduce นี่หมายถึงลด ลดนี่คือลดปัญหาหรือลดระดับความรุนแรงของปัญหา ก็เป็นหนึ่งในวิธีการแก้ปัญหานั่นแหละ ถูกไหมครับ reduce ต่อไปครับคำว่า lessen lessen ก็คือทำให้น้อยลงทำให้เบาบางลง ก็คือแก้ปัญหาคำพวกนี้เอาไปใช้กับการแก้ปัญหาได้นะครับ ดูต่อครับ ดูคำว่า alleviate คำนี้ชอบมากเลยครับ มันเป็นคำศัพท์เริ่มเป็น level SAT ครับ ดูนะครับ มันจะมีคำว่า lift ตรงนี้แปลว่ายกขึ้น พอยกขึ้นแล้วเนี่ยตัว A L L ตัว A และ เบิ้ลด้วยอักษรซ้ำกัน 2 ตัวเนี่ย A L L A R R A M M A P P อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะมีความหมายว่าไปสู่ครับ คือ to หรือ toward นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็จะหมายถึงการยกขึ้น ยกขึ้นนี่ทำให้เบา หรือทำให้เบาบางครับ เอาไว้ใช้กับการแก้ปัญหาก็ได้ to alleviate ต่อไป ถ้านึกถึง alleviate แล้วเนี่ยมันจะเป็น synonym กับคำนี้ด้วยนะครับ ถ้าในคอร์ส SAT ก็จะมีพูดถึงจะมีสอนอยู่แล้วคำว่า mitigate นะครับ mitigate กับ alleviate เป็นคำที่สูงขึ้นด้วย เอาไว้ใช้กับการแก้ปัญหาได้ด้วยนะครับ เช่นเราพูดถึง to alleviate the severity of the problem เพื่อที่จะลดระดับความรุนแรงของปัญหานี้แล้วก็ใครควรจะทำอะไร อะไรก็ว่าไปเป็นการแสดงทัศนะ เอาละครับ คราวนี้เราก็จะมาดูคำเป้าหมายของเรา พี่จะพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับ พูดถึงว่าคำว่า curb เนี่ยชอบใช้ไปกับคำว่า curb inflation จะเจอบ่อยมาก curb แปลว่ายับยั้ง inflation หมายถึงภาวะเงินเฟ้อ ทีนี้ครับ inflation เนี่ยให้นึกถึงคำว่า inflate แปลว่าสูบลมเข้าไป เติมลมเข้าไป มันก็จะพองขึ้นพองขึ้น พอมันพองขึ้นตรงนี้เขาเอามาเปรียบเทียบกับภาวะเงินเฟ้อครับ ที่มันพองตัวขึ้นพองตัวขึ้นอย่างนี้นะครับคำว่า curb inflation จะเจอบ่อยมากๆ หรือคำว่า curb crime ตรงนี้เท่ากับเราได้เรียนคำศัพท์ไปในตัวเรียน collocation ด้วยนะครับ curb crime นี้หมายถึงการยับยั้งอาชญากรรม อ่ะขอพูดถึงคำนี้ collocation เนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะได้คะแนนดีครับ ถ้าเวลาเราเขียนwriting หรือแม้แต่เราสอบ speaking ในการพูดนะครับ collocation หมายถึงคำปรากฏร่วมครับ มีคนเคยบัญญัติไว้เป็นคนแรก ๆ ในประเทศเนี่ยเขาจะบัญญัติคำนี้ไว้ครับ เขาบัญญัติโดย ให้นิยามไว้ว่าคำปรากฏร่วม พี่ชอบคำนี้มากนะครับคำปรากฏร่วม คือคำมันจะไปเจอแบบมันใช้คู่กันใช้ด้วยกันนะครับ ถ้าเราเรียนศัพท์แล้วเราจำคำเดียวๆไป ถึงเวลาตอนไปใช้บางทีเราใช้ไม่ถูกนะ เพราะเราไม่รู้ว่า เอ๊ะ จริง ๆ แล้วโดยธรรมชาติของภาษาคำนี้มันใช้คู่กับคำนี้หรือเปล่า นะครับบางทีเราไปใช้แล้วมันผิดไง แต่ถ้าใครใช้ collocation แล้วใช้ออกมาแล้วใช้ถูกด้วยเนี่ยนะครับ เราจะได้คะแนนดีเลยนะครับ เราก็เลยต้องจำเป็นตัวอย่างไว้บ้างว่า curb เนี่ยเช่น curb inflation curb crime นะครับ แล้วก็ยังมี curb เนี่ยครับ ดูนะครับ curb the spread of disease หมายถึงการยับยั้งการแพร่ระบาดของโรค ดูอันสุดท้ายครับ to curb urban vandalism vandalism หมายถึงความป่าเถื่อนครับ คือการทำลายข้าวของอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มันมักจะเกิดขึ้นในเมืองด้วยนะครับ ก็เลยมีคนใช้คำว่า urban vandalism ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เนาะถ้ามันไม่ได้เกิดขึ้นในเมืองก็ใช้คำว่า vandalism ธรรมดาก็ได้นะครับ นี่คือ collocation ที่ควรจำนะครับ ต้องให้ความสำคัญไว้ด้วยในการเรียนศัพท์ขั้นสูงขึ้นไป เพราะว่าตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่เราจะได้คะแนนใน writing และก็ speaking นะครับ ทีนี้ครับที่พี่เว้นว่างไว้ให้เพราะวันนี้เราจะมาทำการแต่งประโยคกัน เดี๋ยวขออธิบายนิดนึงเพื่อให้น้องๆเนี่ยเรียนภาษาแล้วต่อไปเก่งขึ้น ดูนะครับ ถ้าน้องเรียนอะไรก็ตามเนี่ย ไม่ว่าน้องจะฟังมาหรืออ่านมาหรือทำความเข้าใจเรียนรู้มาเนี่ยมันคือ input ทั้งนั้น คือการที่เรารับเข้ามา แต่ถ้าเราอยากจะเก่งเราต้องมี output ครับ ในที่นี้ครับเราเลยมาพาฝึกแต่งประโยค เพราะว่าพี่ได้เคยสอนน้องๆที่มาจาก สายโรงเรียนนานาชาติหลายๆโรงเรียนเลยนะครับ เขาก็แนะนำกันต่อๆไปต่อๆไปก็มาเรียนเนี่ยเราก็เคยถามว่าวิธีการเขาจำศัพท์แบบไหนที่ได้ผลที่สุด เขาบอกว่าเขาจำโดยการเขียนเป็นประโยคขึ้นมา คือเอาไปแต่งประโยคต่อนะครับ ลองไปถามอีกโรงเรียนนึงก็บอกว่าเออใช่ใช้วิธีนี้เหมือนกันแล้วก็จำได้แม่นนะครับเขาสำรวจตัวเองมาแล้วว่าวิธีนี้ได้ผลกับเขานะครับ วิธีนี้ครับ มันคือการได้มี Input และมี Output ออกไป มันจะดูครบวงจร แต่ในขั้นตอนของการ Output เนี่ย มันสำคัญตรงที่ว่าเราควรจะมี feedback ด้วย feedback คือมีผู้รู้เนี่ยมาแนะนำเราว่าสิ่งที่เรากำลังเขียนนะ หรือกำลังแต่งประโยคกำลังพูดนะ มันถูกต้องหรือเปล่า ควรจะปรับปรุงยังไง แก้ไขยังไง ใช้แบบไหนถึงจะดี ถึงจะเขียนออกมา smooth แล้วก็ถูกต้องอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะถ้าทำได้ตามนี้นะ มันจะถือว่าครบวงจรเลย ครบวงจรคือประมาณนี้ครับ คือมี Input มี Output แล้วถ้าเราทำซ้ำได้หลายรอบเนี่ย เราจะจำคำนั้นไม่ลืมเลย แล้วก็ใช้แบบถูกต้องด้วย คราวนี้พอเราขยายมากขึ้นให้เป็น หลาย ๆคำหลาย ๆ วลีนะครับ เราก็เท่ากับสะสมไปเรื่อย ๆทำให้เราเก่งขึ้นเรื่อย ๆ นะครับ ก็จะมาพาแต่งประโยคจริงนะครับสำหรับใครถ้าเรียนอยู่ทาง YouTube เนี่ย ก็สามารถที่จะ pause ไว้ก่อนลองหัดแต่งก็ได้นะครับ หรือจะลองดูตัวอย่างแล้ว เขียนไปจดตามไปพร้อม ๆ กันก็ได้เหมือนกันนะครับ ถือเป็นการเรียนรู้นะครับ ดูนะครับ to curb the inflation อ่ะ เพื่อที่จะแก้ปัญหาหรือเพื่อที่จะยับยั้งเรื่องภาวะเงินเฟ้อนะครับอ่ะเราบอกว่า the government ก็คือรัฐบาล รัฐบาลควรทำอะไรก็คือใส่ทัศนะเข้าไป ใส่ความคิดเห็นเราเข้าไปนะครับ รัฐบาลควร implement implement คือการนำไปใช้จริงนำไปปฏิบัติจริงนำไปใช้จริง implement อะไรดีอ่ะ implement นโยบายทางการเงินครับ เราใช้คำว่า monetary จะดูเป็นคำที่เป็น academic vocabulary นะครับ เราจะได้คะแนนดีขึ้นด้วยนะครับ ถ้าใช้คำแบบนี้ได้policy เนื่องจากมีหลายนโยบายเนาะ เป็นพหูพจน์ เราก็เลยเปลี่ยน y เป็น i แล้วก็เติม es ให้ดูเป็นรูปพหูพจน์นะครับคำว่า monetary เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับ finance ทางด้านการเงินนะครับ จริงๆเราก็แอบเห็นคำว่า money ซ่อนอยู่ในคำว่า monetary ด้วยนะ เนี่ยครับ ตึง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 ตรงนี้นะ ถ้าเราอยากจะได้ความหมายว่าเป็นนโยบายทางการเงินที่มันเข้มงวดมากขึ้น ตรงนี้เรายังเติม adjective ตัวนี้ได้ด้วยครับคำว่า stricter เนี่ย stricter เข้มงวดมากขึ้น อย่างนี้เป็นต้นนะครับอ่ะใครที่อยากจะลองแต่งประโยคถัดไปก็ขึ้นต้นมาเลยครับ to curb crime นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่อยากจะเน้นไว้อีกอย่างหนึ่งมันจะมีgrammar ขั้นสูงนะครับ ขออธิบายอย่างนี้นะครับ ที่เราขึ้นตัวอย่างมาว่าให้ใช้ to บวก verb บอกวัตถุประสงค์แล้วมี comma หลังจากนั้นมี subject verb เนี่ย เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงวิธีการที่น้องบางคนเนี่ยเขียนประโยคเป็น pattern เดิมๆ เช่น เขียนขึ้นต้นมา subject verb subject verb เขียนอีกกี่ประโยคจนจบ essay ก็เขียนเป็น subject verb subject verb เราจะไม่ได้คะแนนเรื่องความหลากหลายของรูปประโยคนะครับ เราเลยมาหัดให้เขียนให้มันเป็นแบบว่าลองขึ้นต้นด้วย to infinitive บ้าง และเป็น to infinitive ที่บอกวัตถุประสงค์ คราวนี้ครับ มันมี grammar ที่ซ่อนอยู่ในนี้ แล้วค่อนข้างเป็นขั้นสูงด้วยนะครับ เป็นขั้น advanced grammar เลย ขอพูดอย่างนี้นะครับถ้าเราใช้ to บวก verb เนี่ย ตัวนี้เป็น to infinitive เป็น verb ช่องศูนย์นะครับ ไม่ใช่ช่องหนึ่งด้วยนะครับ ปกติที่เขาชอบบอกกันว่า to infinitive คือ verb ช่องหนึ่งไม่ผัน ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ช่องหนึ่งนะครับ ต้องเป็น verb ช่องศูนย์ครับ เป็นช่องแรก สังเกตดูตัว be ก็ได้ครับ verb to be แล้วค่อยไปช่องหนึ่งค่อยไป is am are ช่อง 2 ค่อยเป็น was were ช่อง 3 ค่อยเป็น been ถ้าเป็น verb ing ก็เป็น being ไป สังเกตว่าตัว verb ช่อง infinitive เนี่ยกับ verb ช่องหนึ่งเนี่ยมันเป็นคนละตัวกันนะครับ ไม่ใช่ตัวเดียวกันนะครับ อันนี้ต้องแก้ไขความเข้าใจจุดนี้ด้วย คราวนี้ครับไวยากรณ์ที่บอกว่าเป็นความยากในเลเวลนี้มันมีอะไรนิดเดียวเอง ต้องระวังไว้นะครับ แล้วก็จะใช้งานถูกอยู่นะครับ ถ้าเราใช้ to infinitive เป็นการบอกวัตถุประสงค์ขึ้นต้นมาด้วย to บวก verb ช่องศูนย์นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามีคอมมาใช่ไหม หลังคอมมาตรงนี้ครับ subject เนี่ยจะต้องเป็นเจ้าของกริยาตัวนี้ครับ จะต้องทำกริยาตัวนี้ได้ด้วย เพราะมันเป็นการบอกวัตถุประสงค์ว่า subject จะไปทำอะไร เห็นไหมครับ อ่ะ แนวอย่างนี้นะครับ มันจะปรากฏอยู่ในข้อสอบแนว GMAT GMAT เป็นข้อสอบสำหรับคนที่จะไปเรียนต่อโททางด้านอเมริกานะครับ ต่อปริญญาโทหรือปริญญาเอก มันจะเป็นแนวภาษาอังกฤษที่ค่อนข้างยาก แล้วก็มีข้อสอบคณิตศาสตร์ด้วยในนั้น ทีนี้ครับ มันจะมี part หนึ่งที่เรียกว่า sentence correction เขาจะรวบรวมปัญหาการเขียนของฝรั่งของเจ้าของภาษาเนี่ยมาให้เราดูมาให้เราตรวจทานมาให้เราแก้ไขนะว่ามันมีอะไรผิด และทุกครั้งที่แก้ออกมา มันก็จะแก้ออกมาเป็นรูปอย่างนี้ครับ subject เนี่ยจะต้องเป็นเจ้าของกริยาคือทำกริยานี้ได้ ถึงจะถูก ถ้าไปเอา subject ตัวอื่นมาใช้ในประโยครูปแบบนี้มันจะกลายเป็นผิดพลาดไปนะครับ หรือถ้าเกิดเป็นน้องๆมปลายที่ยังต้องสอบ SAT เนี่ยในข้อสอบ SAT แบบเก่าก็จะมี part นี้ครับ ถ้าใน GMAT อาจจะเรียก part นี้ว่าเป็น sentence correction คือการแก้ไขประโยค ถ้าเป็นใน SAT อาจจะเรียกว่าเป็น sentence improvement เป็นแนวข้อสอบแบบเก่านะครับ จะมีแนวนี้อยู่ พอเฉลยออกมาก็จะเป็น pattern นี้ครับ เฉลยออกมาแล้วเนี่ย subject ที่อยู่หลังคอมมาจะต้องทำกริยาตัว verb ตัวนี้นะ เป็นการบอกวัตถุประสงค์ว่า subject ต้องทำอะไรต่อนะครับตรงนี้ฝากไว้นิดนึงนะครับ เพื่อที่เราจะได้ใช้อย่างถูกต้อง คือเรียนแล้วก็ให้แบบรู้จริงไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อนี้ครับขึ้นต้นมาเป็น to curb crime เพราะฉะนั้นหลังคอมมาเนี่ยก็จะต้องเป็นsubject ที่กระทำกริยาที่จะมา curb crime ได้ ในที่นี้ครับ ตัวอย่างที่เรายกมาให้เนี่ยคือเราขอ ยกตัวอย่างเป็นหน่วยงานที่บังคับใช้กฎหมายครับ ก็ใช้คำว่า law enforcement law enforcement agency law enforcement เนี่ยเป็นคำที่มีโอกาสได้ใช้บ่อยๆ ในหลายๆ topic เลยนะครับ หมายถึงการบังคับใช้กฎหมาย พี่เคยฝึกเขียน writing อยู่เยอะๆ เขียนวันละ หนึ่งโจทย์เลยนะครับ แล้วก็เขียนทุกวันเป็นเวลาติดกัน 2-3 เดือน แล้วพี่ก็ได้ band 8ทีนี้พี่ย้อนกลับไปดูว่าเอาพี่เขียนอะไรไปบ้างเนี่ย ปรากฏว่าเกือบเกือบทุก essay เลยครับ หลายๆ essay เลย มักจะมีคำว่า law enforcement อยู่ เพราะว่าแสดงว่าคำนี้มันเอาไปตอบโจทย์ได้ในหลาย ๆ โจทย์ประเภทคำถามเลยเนาะ นะครับ ก็มีคำว่า law enforcement ลองดูนะครับ ลองเอาคำนี้ไปใช้ แต่ต้องใช้ให้ถูกบริบท ใช้ให้ถูกความหมาย ใช้ให้ถูกจังหวะมันด้วยนะครับอ่ะในที่นี้มันจะเป็น law enforcement agency ถ้าเป็น law enforcement agency ก็หมายถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบในการบังคับใช้กฎหมายอ่ะคำว่าหน่วยงานตรงนี้ก็จะดูเป็น subject อย่างเงี้ยหน่วยงานนี้ไปยับยั้งอาชญากรรมได้ไหมอ้าวก็มีสิทธิ์ยับยั้งได้ เพราะฉะนั้นก็เป็น subject ที่ใช้ถูกต้องครับ เห็นไหมครับ subject นี้จะต้องทำกริยาในการไป curb crime ได้นะครับ แล้วก็เราเสนอทัศนะเข้าไปว่าควรจะทำอะไรใช่ไหมครับ ในที่นี้เราบอกว่าควรจะลาดตระเวนออกลาดตระเวนให้กับชุมชนนะออกลาดตระเวนในชุมชน เราใช้คำว่า launch launch ก็คือว่าเวลาเราเริ่มทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยนะครับมันมีคำที่เป็นทางการอย่างคำว่า launch ในที่นี้เป็น launch community patrols ก็คือการออกลาดตระเวน ในชุมชนเพื่อยับยั้งอาชญากรรม ออกตรวจตาต่างๆเนี่ยครับผ่านไปลองไปดูอันถัดไปครับ To curb the spread of disease อันนี้จะเริ่มเป็นปัญหาทางด้าน health and medicine นะครับ เป็นปัญหาทางด้านสุขภาพ ปัญหาการแพทย์และสาธารณสุขพวกนี้นะครับหลังคอมมาครับ ขอให้เป็น subject ที่กระทำกริยาตัวนี้ได้ เราใช้เป็นคำว่า health official เจ้าหน้าที่ทางด้านสาธารณสุขเป็น subject ตัวนี้เป็นเจ้าหน้าที่ก็สามารถไปกระทำกริยาตรงยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคได้ใช่ไหมครับ ก็ใส่ทัศนะเข้าไปครับ เขาควรทำอะไร ในที่นี้เราบอกว่าเขาควรที่จะ introduce introduce จะมีความหมายใน sense นี้นะครับ จะมีความหมายคล้ายๆคำว่า implement เลย คือเหมือนกับเริ่มนำสิ่งใดไปใช้จริง แต่ที่นี้เขาบอกว่าให้ introduce วัคซีนครับ เราจะใช้เป็นเลือกใช้เป็นคำว่า widespread คือที่แพร่หลายที่แพร่ลามออกไป คือแผ่กว้างออกไปเนี่ยนะครับ ให้ใช้วัคซีนกันอย่างแพร่หลายออกไป แล้วเราเลือกใช้วัคซีนที่เป็นคำเป็นทางการด้วยเป็นคำ vaccination การใช้วัคซีนการฉีดวัคซีนอย่างเงี้ยนะครับ effort อย่างนี้ลงตัวเลยนะครับ health official นี่ก็กระทำกริยาตัวนี้ได้อ่ะไปดูประโยคถัดไปครับ อันสุดท้ายแล้วนะครับ to curb urban vandalism เอาครับคำนี้น่าสนใจมาก vandalism หมายถึงความป่าเถื่อนเนาะเวลาไปทำลายข้าวของเนาะเช่นการไปขีดเขียนกำแพงไปพ่นสีสเปรย์ไปทำลายไปฉีกป้ายผ้าเขาทุกอย่างแหละครับที่เป็นการไปทำลายทรัพย์สินสาธารณะอะไรพวกนี้เนี่ยเขาเรียกว่า vandalism ทีนี้มันชอบเกิดขึ้นในเมืองพอมันเกิดขึ้นในเมืองเนี่ยเราก็ใช้คำว่า urban vandalism ได้เนาะถ้าเข้าใจคำคือการเรียนศัพท์เนี่ยต้องเข้าใจคำด้วยนะครับ ว่าคำนี้มันหมายถึงอะไรเข้าใจมันจริงๆเนี่ยเพื่อที่จะไปใช้ต่อแล้วมันใช้ได้ถูกนะครับ ในเมื่อเรื่องราวมันเกิดขึ้นในเมืองเนาะเป็น urban vandalism หลังคอมมาตรงนี้เราใช้เป็น subject ที่กระทำกริยาคำว่า curb ได้ครับ ก็คือ city city ก็คือเมืองนี่แหละครับ เขาควรทำอะไรคราวนี้อ่ะเขาอาจจะต้องเป็นใส่ทัศนะเข้าไปนะครับ อาจจะมี introduce ก็คือนำสิ่งนี้มาใช้จะคล้ายๆคำว่า implement นะครับ City should introduce sorry นะครับ ตรงนี้ต้องตัดตัวนี้ออก introduce ธรรมดาเป็น verb แบบ verb ช่องศูนย์นะเนาะแล้วก็ introduce อะไรดี introduce พวกแบบบทลงโทษไหมพวกบทลงโทษอ่ะคำว่า penalty พวกนี้มันจะหมายถึงค่าปรับก็ได้ พวกบทลงโทษต่างๆนะครับ ที่ควรจะรุนแรงมากขึ้นด้วยบทลงโทษที่ว่านะครับ ใช้คำว่า harsher ได้ จะคล้ายๆคำว่า stricter เลยเนาะแต่เราเปลี่ยนเป็นคำว่า harsher ได้ในที่นี้นะครับ แล้วก็ถ้าดูประโยคสั้นสั้นไปเราอาจจะเพิ่มบางอย่างเข้าไปได้ เช่น The city should introduce harsher penalty อ่ะแล้วก็ and increase patrol ได้นะแล้วก็เพิ่มการตรวจตรามากขึ้น Patrol จะหมายถึงลาดตระเวนก็ได้ ก็คือออกสำรวจตรวจตาเพื่อยับยั้งเหตุที่มันไม่ดีครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็ลองดูนะครับ นี่คือตัวอย่างของการเรียนที่ค่อนข้างครบวงจร คือเห็นคำเนาะ เห็นคำแล้วไม่ได้รู้แค่คำเนาะ รู้ว่ามีsynonym คำอื่นๆบ้างไหมที่จะใช้ทดแทนกันได้นะครับ อาจจะไม่ต้องเหมือนกันเป๊ะ แต่มันใช้ทดแทนกันได้ เพราะอย่าลืมว่าเราต้อง paraphrase และมีหลายตำแหน่งด้วยที่เราต้อง paraphrase ต่อไปครับ เราก็เรียนรู้เรื่อง collocation เนาะ รู้ว่าคำว่า curb ที่เป็นคำเป้าหมายเราในวันนี้เนี่ยใช้กับอะไรได้บ้างเนาะ เราก็เรียนรู้ collocation เพื่อเราทำคะแนนได้ดี ต่อไปก็มารู้โครงสร้างในการเขียนนะครับ เรายกมา 1 โครงสร้างขึ้นต้นด้วย to infinitive ตามด้วย comma ตามด้วย subject verb แล้วเราก็รู้ grammar ขั้นสูงว่าเอาละนะ หลัง comma เนี่ย subject ตัวนี้จะต้องกระทำกริยาได้เพื่อให้เขียนถูกต้องตามหลักจริง ๆ นะครับ แล้วก็เขียนไปตัวอย่างประโยคที่เรายกมาวันนี้มันอาจจะไม่ได้เป็นประโยคที่ยาวมากมายนะครับ แต่ว่าพอไปเขียนจริงๆ เราสามารถขยายความต่อได้ หรือไปเขียนให้มันยาวขึ้น ก็แล้วแต่เรานะครับ แต่เรายกตัวอย่างมาให้มันเป็นหนึ่ง complete thought ก่อน เป็นไอเดียที่มันค่อนข้างครบ แล้วก็สมบูรณ์ในตัวนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับใครที่เตรียมตัวสอบ IELTS Writing Task 2 อยู่ แล้วก็ตั้งใจที่จะเพิ่ม band ให้ได้คะแนนสูงๆใน Writing นะครับ ลองดูนะครับ ลองเรียนคำศัพท์แล้วก็หัดแต่งประโยคครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม สวัสดีครับ